โยสนิสิโนวรโพธิมูเลมารังสเสนังสุจิตังวิชยาสัมโพธิมาคาชิอนันตญาโนโลกุตโมตังปนามามิพุทธัง เยจะพุทธา อติตาจะเยจะพุทธาอนาคตาปัจจุปันนาจะเยพุทธาอหังวันทามิสัพพทา อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉา มินาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเมชยมังคลังอุตตมังเกนะวันเทหังปาทะปังสุงวรุตตมังพุทเทโยคลิโตโทโส พุทโธขมตุตังมะมัง กายเยนะวาจายาวเจตสาวาพุทเทกุกมังปะกตังมยยังพุทโธปฏิคันหาตุอจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท กำนาเดขยมทเว อากอลือเปียปูตีดอยกายเปียจาเจอโดจาเลดเอ็ดบอรมเปียปูจิงเมียงกัวตุงงำนอดอตุขยมพอจะกุมเปียปูนกุมโยตุขยมต่อตูตีดมเบยดึงสันรุมเราเวงบรุมมินออยเกียดจูบนึงเปียปูติดออยพานสอบกลานตัววอง อัตถังคิโกอาริยปโทชนานังโมฆะปเวสายะอุชูจะมาโคธัมโมอายังสันติกโรปนิโตนิยานิโกตังปนามามิธัมมังเยจะธัมมา อติตาจะเยจะธัมมา อนาคตาปัจจุปันนาจะเยธัมมาอหังวันทามิสัพพทาสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามินาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเมชยมังคลังอุตมังเคนะวันเทหังธัมมันจาตุวิทังวรังธัมเมโยหริโตโทโส ธัมโมขมตุตังมะมัง กายเยนะวาจายาวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม กำเนิดเดขยมตวือก่อลือเปียทรตีดอยกายเปียจาเจิดโดจะเลเด็ดบรมเปียทรจิงเมียงกัวตรงอำนอดอตุขยมพอจะกุมเปียทรกุมโยตุขยมต่อตุติดเดิมเบยหนึ่งสันรุมเราวิมรุมมินออยเคียดจูบถึงเปียทรตีดอ่อยปานสอบกลานตัวง สังโฆวิสุทโธวรทาขิเนยโยสันตินทริโยสัพพมาลาปหิโนคุเนหิเนเกหิสมิทิปาโตอานาสโวตังปานามามิสังฆังเยจะสังฆาติตาจะเยจะสังฆา อนาคตาปัญจุปันนาจะเยสังฆาอหังวันทามิสัพพทา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามินาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเมชยมังคลังอุตมังเคนะวันเทหังสังขันจาตุวิทุตมังสังเคโยหริโตโทโส สังโฆขมตุตังมะมัง กายเยนะวาจายาวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอจยันตังกาลันตะเลสังวาริตุงวสังเค กำเนิดเดขยมทเวอก่อลือเปียซองตีดอยกายเปียจาเจอโดจาเลเดดบรมเปียซองอองบริชอตวงอำนอต่อตูขยมก็จะกุมเปียซองกุมโยโดขยมต่อตูติดเดิมเบยหนึ่งสันรุมลาวิงบลูมินออยเคียดจูบหนึ่งเปียซองตีดอ่อยปานสอบกรานตัววง